สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เดี๋ยวพาทุกท่านมาดูรถ Pcx นะครับ หนึ่งห้าศูนย์ตัวสองพันสิบเจ็ดนะครับตัวสมาร์ทคีย์ตัวแรกนะครับเป็นมือสองนะครับเผื่อใครสนใจนะครับราคา สี่หมื่น บาทนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบคันเลยนะครับว่า สี่หมื่น นะครับ สภาพจะขนาดไหนนะครับหรือว่า ใครด่วนหรือว่าใครอยากได้ก็รีบมาเลยนะครับสงเกษตรยนต์นะครับหน้าเทคโนราชภัฏนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า เก้า สองนะครับ ก็ถ้าใครรีบก็โทรมาได้ได้เลยนะครับจองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปซะก่อนนะครับเดินดูรอบคันเลยนะครับว่าสภาพเป็นแบบไหนนะครับยางหน้านะครับเป็น อ่ายางเดิมนะครับเบอร์เก้าสิบ ทับเก้าสิบนะครับขอบสี่เป็นยางใหม่เลยครับตัวนี้เป็นเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ นี่ล้อแม็กเดิมๆนะไม่มีทำสีนะครับเดิมๆเลยนะครับโช้คเดิมๆนะครับ โช้คหน้านะครับไม่มีรั่วนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ผ้ามิดอ่าดิสเบรกหน้านะครับ ผ้าเบรกนะครับแน่นๆครับรอยไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับผ้าเบรกแน่นๆเลยนะครับ ถามว่าสภาพรถก็ถือว่าโอเคนะครับสภาพดีมากนะครับ ก็มีรอยขีดข่วนตามการใช้งานนะครับ ก็เจ้าของรถดูแลโดดดีมากนะครับดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกจุดเลยนะครับนะครับว่ามีจุดไหนบ้างที่เป็นรอยนะครับถ้ารับได้ก็มาจัดได้เลยนะครับ หรือใครว่าแพงเกินไปก็ไม่ต้องมาก็ได้นะครับ <laughs> ก็ผ่านนะครับนี่หนึ่งจุดนะครับที่เห็นเห็นเลยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ลองขัดดูนะถ้าผมขัดผมว่าน่าจะหายนะครับ หนึ่งจุดนะครับที่เห็นนะครับดูสีนะครับเนียนๆเลย อ่าและอีกจุดหนึ่งนะครับที่ มีการทำสีใหม่นะครับตัวนี้ น่าจะเป็นการ อ่ารอยวางของนะครับแล้วมันเป็น รอยขีดข่วนนะครับก็เลยไปเก็บสีมาให้นะครับตัวนี้ ก็ถ้ารับได้ก็มาจัดเลยนะครับเบาะเดิมนะครับไม่ได้ หุ้มใหม่เลยนะครับ นี่ระบบไฟก็ทำงานทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อ่ะสีดูสีก่อนนะครับเนียนๆเลยครับ นี่ เป็น Pcx ไอหนึ่งห้าศูนย์นะครับ ยางหลังก็เบอร์ร้อยทับเก้าสิบนะครับขอบสิบสี่เป็นยางใหม่เหมือนกันนะครับแม็กก็แม็กเดิมนะครับไม่มีทำสีนะครับ ของเหลวเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายไส้กรองเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ ฝาครอบแข็งไม่มีรอยนะครับเนียนๆเลยครับน้องๆนะครับเผื่อใครสนใจ ไฟหน้านะครับไม่มีรอยนะครับไฟหน้าไม่มีรอยนะครับ อ่าและอีกจุดหนึ่งนะครับที่เห็นเห็นนะครับน่าจะเป็นการ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองขัดเหมือนกันนะเดี๋ยวผมไปลองขัดดูก่อนนะครับแต่ว่าบอกตำหนิไว้ก่อนนะครับว่าเป็นประมาณนี้ นะครับ แต่จุดอื่น เนียนเลยครับไม่มีรอยเลยนะครับ ก็ถ้าสนใจก็รีบๆเลยครับด่วนๆเลยเดี๋ยวมาดูหน้าปัดเรือนไมล์นิดนึงนะครับว่าวิ่งได้กี่โล อ่าลืมบอกไปนะครับเจ้าของรถนะเข้าไปติด ตัววัดแบตเตอรี่นะครับ มาด้วยนะครับหนึ่งจุดนะครับ ที่ก็ทำมาแล้วนะครับ นี่มีบอกโวลต์แบตเตอรี่นะครับ รถวิ่งได้สามหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหกโลนะครับ นี่นะสภาพเนียนๆเลยนะเผื่อใครสนใจนะครับ นี่แล้วก็มีที่แขวนของให้ด้วยนะครับ แถมไปให้เลยนะครับ เนียนๆเลยครับ แฮนด์ไม่มีรอยนะครับ ชุบโครเมียมยังอยู่ครบนะครับ เนียนๆไม่มีลอกนะครับ มาดูใต้เบาะนะครับ ใต้เบาะก็เนียนๆนะครับ ไม่มี อ่า ไม่ค่อยสกปรกนะผมว่า ก็มีรอยการวางชิ้นงานวางของอะไรนิดหน่อยเป็นธรรมดานะครับ ใต้เบาะ อ่าโอเคนะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับหนึ่งลูกนะครับ เรียบร้อยนะครับ จัดให้แล้วนะครับ มาดูระบบไฟนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับ ระบบไฟ อ่า ไฟขอทางหรือไฟฉุกเฉินฉุกเฉินที่เราเรียกนะครับ กระพริบนะครับทำงานทุกอย่างนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูไฟสูงนิดนึงนะครับเผื่อไม่เห็น ไฟสูงนะครับทำงานนะครับ โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวดูเตะก่อนนะ เตะใช้ได้นะครับ นี่นะครับ ปกตินะครับ ระบบไฟ ปกตินะครับ แล้วก็รีโมทนะครับ มีมาให้หนึ่งลูกนะครับ เป็น นี่มียาง อ่า ครอบรีโมทให้ด้วยนะครับ ยางหุ้มรีโมทนะครับมาให้หนึ่งให้ด้วยนะครับ สีเขียวนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็มาจัดได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลืมไปนะครับ ฟังเสียงเครื่องนิดนึง เดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ โอเคนะครับ นุ่มๆเลยครับน้องๆ นุ่มๆนวลๆเนียนๆนะครับ ก็ใคร สนใจด่วนๆก็โทรมาก่อนได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า เก้า สอง นะครับ โทรมาสอบถาม พี ซี เอ็กซ์ สีน้ำเงินนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด บอกเขาแบบนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็จองนะครับ เดี๋ยวจะไปสักก่อนนะครับ โอเคครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ